เนี่ยถามเลยใครไม่อยากอยู่ เห็นวิวแบบนี้อ่ะ ตอบสิ แล้วพลาซ่านี้ก็ยังมีที่ให้เช่าอีกแบบ เยอะเลยนะคะ เที่ยวได้ตลอดทั้งปี เพราะว่าอากาศดีตลอดนะ แล้วก็คู่แข่งก็ยังไม่ได้เยอะมากนะคะ ถ้าใครเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก็สนใจอยากจะมาทำธุรกิจอะไรที่ Sedona นะ อันว่าเป็นเมืองที่แบบว่าน่าสนใจเลยทีเดียว
สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Cooking Nomad ค่ะ ถ้าใครที่เพิ่งเปิดมาเจอช่องนี้ แอนนะคะกับสามี ตอนนี้เราสองคนอาศัยอยู่ในรถบ้านค่ะ แล้วก็กำลังออกเดินทางท่องเที่ยวรอบอเมริกา ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สนใจไลฟ์สไตล์แบบนี้ แล้วก็อยากออกไปเดินทางท่องเที่ยวกับเรา อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้ให้ช่อง Cooking Nomad ด้วยนะคะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้อันก็มาอยู่ที่suburb เล็กๆนะคะ ที่ชื่อว่า Village White Oak นะคะ ที่นี่จะมีร้านอาหารนะคะ แล้วก็จะมีพวก gift shop นะ เดี๋ยวแอนจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเดินเล่นดูบรรยากาศกัน
Low, I'm feeling low. Want you to know I ain't got much to show. Baby, I'm slow. I'm gonna creep into my eyes, snail slow. Until the spring liberates me from my winter hell. I've got candles and candy. I can be your daddy if you only let me creep into your prison cell. Hey baby, can you tell I'm not a criminal? Your choice is seminal. I want you to stay true.
ดู ที่เขาสร้างตึกนะคะ น่ารักเนาะดูดิมันเป็นเหมือนกับ ดินเนาะแต่ว่าไม่น่าว่าจะใช่ดินน่าจะเป็นอิฐมากกว่า แต่ชอบที่ดูดิเพื่อนๆเขาทาสีนะคะ แล้วมันตัดกับสีฟ้า ของท้องฟ้านะ สวยจัง อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า The Collective ของ Sedona คล้ายๆกับ พลาซ่าเล็กๆนะคะ ก็จะมีไม่กี่ร้านหรอกค่ะ 10 ร้านก็จะมีแบบ มีคาเฟ่มี เมื่อกี้เราเข้าไปก็เป็นคล้ายๆกับพวก gift souvenir อะไรพวกนี้เนาะ ส่วนอันนี้นะคะเป็น ร้านที่เขาให้เข้าไปชิมไวน์นะ ที่นี่ Sedona นะคะ ก็จะมีฟาร์ม ไม่ใช่ฟาร์มเนี่ยเขาเรียกว่าไร่เหรอ ไวน์ที่เขามีหลายที่นะคะ แล้วนี่แอนพาเพื่อนมาดูนะ อันนี้เป็น เทสลานะคะ Charging Station ก็คือถ้าเรามีรถไฟฟ้ารถเทสลานะคะ สามารถที่จะมาชาร์จได้ตรงนี้ เขาเขียนว่า 30 นาที ให้จอดได้นะคะ 30 นาที แต่เราไม่มีรถเทสลานะ เราก็เลยไม่รู้นะว่ามันใช้งานยังไง แต่มันแบบดีไซน์มาแบบว่า simple มากๆเลยนะคะ ว้าว เหมือนเสียบปลั๊กชาร์จแบตเตอรี่ธรรมดานะคะ เท่ดีอะ คนก็เอารถมาชาร์จนะคะ ย่านนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นย่านคนมีเงินนะคะ เพราะว่าบ้านแต่ละหลังราคาเป็นล้านเหรียญนะคะ ก็คือประมาณ 20-30 ล้านนะ ไม่ธรรมดานะคะ <laughs> ดังนั้นเราก็ไม่แปลกใจนะคะ ที่เราเจอที่ชาร์จรถแบบนี้ เพื่อนๆดูนะคะ นี่เป็นวิวจากลานจอดรถนะ คือไอตัว The Collective ที่นี่นะคะ ที่บอกว่าเป็นพลาซ่า มันไม่ค่อยมีร้านอะไรเยอะมากนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในจุดที่แบบสวยมาก ก็นี่เป็นร้านพิซซ่านะคะ แอนว่าเมืองนี้นะ เหมาะกับสำหรับพวกคนที่ถ้ามาแบบซื้อเพื่อพักผ่อนนะคะ ก็คือดี เหมือนเป็นบ้านแบบ vacation home อะ แบบบ้านหลังที่2หลังที่3อะไรอย่างเงี้ย มาหนีร้อนหนีหนาวมานะคะ ก็จะเหมาะมาก หรือเป็นที่สำหรับคนที่อยากจะมาทำธุรกิจนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนที่มาเที่ยวนักท่องเที่ยวเยอะนะคะ แล้วก็คนที่อยู่เนี่ยที่เขามีเงินที่จะซื้อบ้านเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาก็คือมีเงินจับจ่ายนะคะ แอนสังเกตได้จากรถนะคะที่เขาใช้การแต่งตัวของผู้คนนะคะ แล้วก็เราไปเดินดูตามจุดต่างๆอย่างเงี้ย ก็คนซื้อของง่ายนะคะ ถ้าใครเนี่ยเป็นคนไทยแล้วก็สนใจอยากจะมาทำธุรกิจอะไรที่ Sedona นะ แอนว่าเป็นเมืองที่แบบว่าน่าสนใจเลยทีเดียว แล้วพลาซ่านี้ก็ยังมีที่ให้เช่าอีกแบบเยอะเลยนะคะ เนี่ย ก็ยังพอเห็นแบบว่าร้านให้เช่าอยู่นะคะ มันยังมีแบบสเปซ ก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาลองทำธุรกิจที่ Sedona จริงๆแอนก็แนะนำนะคะ เพราะอย่างที่บอกว่า 1 เป็นเมืองนักท่องเที่ยวนะคะ ที่คนเขามาเที่ยวได้ตลอดทั้งปี เพราะว่าอากาศดีตลอดนะ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ คู่แข่งก็ยังไม่ได้เยอะมากนะคะ แอนเห็นร้านอาหารไทยก็มีอยู่แค่ ไม่ถึงแบบถ้าใน Sedona เองเท่าที่เห็นนะคะ ก็ 2 ร้านนะคะ เท่าที่รู้นะ แต่แอนก็ไม่รู้ว่าลึกๆมีหรือเปล่า ถ้าเรา search Google นะคะ แล้วก็ outside Sedona นะคะ ก็คือนอกจาก Sedona ไม่ไกลมาก ก็มีอยู่ร้าน 2 ร้านนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ถ้าจะทำธุรกิจก็คืออยู่ในเมืองที่มันมีนักท่องเที่ยวมีอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะปลอดภัยเนาะ แล้วก็อากาศก็ดีนะคะ ถ้าสำหรับอยู่อาศัยซื้อเป็นบ้านแบบว่าไว้เป็นบ้านแบบ vacation home นะ ก็แนะนำนะคะ ถ้ามีสตางค์นะ <laughs> เราเนี่ยอยากได้เหลือเกิน แต่ว่าถ้าโชคดีก็อาจจะเจอนะ เพราะว่าตอนนี้ก็จริงๆติดต่อเอเจนต์อยู่นะคะ ให้เขาดูให้นะ ก็อยากดูไว้นะคะ เผื่อว่าถ้ามันอยู่ใน range ก็คือ budget ที่เราตั้งไว้นะ ก็มีความเป็นไปได้นะคะ ว่าอาจจะมาลองอยู่อาศัยที่นี่ดูนะคะ แต่อย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะ <laughs> ยังไม่รู้เหมือนกันในอนาคต เพราะเรายังเที่ยวไม่ครบเลยนะคะ ยังเหลืออีกหลาย state เลยที่ยังไม่ได้ไปเนาะ เอาจริงคู่แข่งแบบถ้าทำธุรกิจอะแอนว่าเหมาะไม่เยอะเลย แต่ว่าเขาเรียกอะไรอะราคาค่าเช่านี่แอนไม่รู้นะคะว่าราคาค่าเช่าจริงๆเนี่ยเท่าไหร่ เมื่อกี้คุยกับคนที่เขาเอาหมามาเดินนะคะ เขาบอกว่าคนที่มาอยู่เขาก็ถึงแม้ว่าเขาจะเป็น local เนี่ย แต่ก็ไม่ได้อยู่ตลอดทั้งปีนะ บางคนส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะอยู่เป็นช่วงนะคะ ก็คืออย่างที่บอกเป็นบ้านพักตากอากาศของเขานะคะ ดังนั้นพอมันหมดช่วง high season อะไรเงี้ย มันก็จะเงียบๆนิดนึงนะ แต่แอนว่ามันดีนะ เงียบก็ดี ดีบ้าง เงียบบ้างก็ดี จะมาวุ่นวายแบบไอ้นี่ตลอดเวลาก็ไม่ไหวนะคะ เนี่ยถามเลยใครไม่อยากอยู่ เห็นวิวแบบนี้อ่ะตอบสิ แล้วก็แอนนะคะ เข้าไป search ข้อมูลด้วยนะ เกี่ยวกับ pro and con นะคะ ก็คือข้อดีข้อเสียนะคะสำหรับการที่ย้ายมาอยู่ที่ Sedona นะคะ เขาก็บอกว่าข้อดีก็คือเนี่ยแหละค่ะวิวนะคะที่เราได้เห็นแล้วก็มันไม่ค่อยมีเขาเรียกอะไรนะ crime rate ก็คือเหมือนกับปล้นจี้ฆ่าอะไรเงี้ย ตัวเลขไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าอย่างที่บอกมันไม่ค่อยมีคนอยู่เยอะมากนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เมืองหลวงเมืองใหญ่อะไรอย่างนี้เนาะ ส่วนใหญ่คนที่อยู่ก็เป็นคนมีสตุ้งสตางค์กันนะคะ ถึงว่ามาอยู่ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็นั่นแหละคุณภาพชีวิตนะคะ อากาศดี แต่ว่าข้อเสียก็มีนะ ก็ต้องพิจารณาดูนะคะ ก็คือรถติด เพราะว่ามันเป็นเมืองที่จริงๆอะตรงตัวเมืองอะมันเป็นทางเข้าออกทางเดียวนะคะ ดังนั้นอะทุกคนผ่านเส้นนั้นหมด แล้วช่วงที่มันมีแบบนักท่องเที่ยวนะคะ เยอะๆนะ มันก็จะรถติดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจองร้านอาหารยากอย่างเงี้ย ถ้าสมมติว่าเราไปช่วงอยู่ช่วง high season แล้วอยากจะแบบเข้าเมืองไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะวุ่นวายนิดหนึ่งเนาะ แต่ก็ต้องแลกกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นเมืองนักท่องเที่ยวนะ บางคนถ้าทำธุรกิจก็คือเขาก็ชอบแหละ เขาก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นอะไรที่มันแบบว่าเป็นอุปสรรคหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าคนที่จะซื้อมาเพื่ออยู่อาศัยก็ต้องพิจารณาดูนะคะ และตอนนี้แอนก็จะพามาทัวร์ดูซูเปอร์มาร์เก็ตของเขานะคะที่นี่ จริงๆวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะเพื่อนๆโปรแกรมจริงๆก็อยากเขาเรียกว่าอะไรอะมาดูว่าถ้าเราจะมาอยู่อาศัยที่เนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะเผื่อเพื่อนๆสนใจนะคะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในซูเปอร์มาร์เก็ตที่เขาแนะนำนะคะ อันนี้อยู่ที่ Village White Oak เนาะยังอยู่กันที่นี่ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่ไม่ได้มีแบบเยอะมากนะคะ แต่ว่าอันนี้ดูดีที่สุดเลยนะ <laughs> ตั้งแต่แอนไปมา ดูแบบทำมาดูดีเลยอะชื่อว่า Clark นะคะ มาดูราคาสินค้ากันหน่อยซิว่ามันถูกหรือแพงกว่าที่อื่นอย่างไรนะคะ นี่เป็นพวกผักออร์แกนิกนะคะ ราคาก็สูงอยู่นะ อย่างแบบ mini pepper ที่เป็น bag แบบเป็นถุงแบบนี้ราคา 6.99 เหรียญนะคะ แพงนะ ก็อันว่าแพงกว่าที่อื่นเท่าที่ดูแบบเร็วๆนะคะ ประมาณเหรียญหนึ่งอะ30 บาท 30 กว่าบาท เออ แพงอะ ประมาณ 10-20% แหละที่ว่า แต่ก็ต้องดูนะ บางอันมันก็มีโปรโมชั่นทำเป็นเล่นไป อย่างแบบ corn ตอนนี้ก็ 49 เหรียญ เอ๊ยไม่ใช่ 49 เซนต์นะคะ เออเวลาเราไปถ้าอยู่อย่างประหยัดเนาะไปเที่ยวแต่ละที่อย่างเงี้ยค่ะแอนก็จะมาดูเออแต่ละที่เขามีอะไรแบบเพราะว่าซูเปอร์มาร์เก็ตอะมันก็จะลดราคาอยู่เรื่อยๆเลยเนาะมันก็จะเวียนกันลดนะคะเราก็ดูว่าเอออะไรมันลดอยู่เราก็ซื้ออันนั้นเนาะเพื่อช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการเดินทางท่องเที่ยวของเราได้นะคะ แต่ว่าเอาจริงๆนะถ้าไม่ติดเรื่องราคาก็คือว่ามันมีของให้เลือกเยอะอยู่นะคะ มีค่อนข้างครบนะกิมจิยังมีเลยเออแต่แบบ7เหรียญเนาะ โทฟูก็อันเคยเจอแบบ 1เหรียญ99อันนี้แบบ 3.49 แต่นี่ก็มี2เหรียญก็มี มีให้เลือกนะคะ เนื้อล่ะเนื้ออะมาดูเนื้อสัตว์ หน่อย
They got a lot of turkey, which is interesting. I've never seen.
นี่เป็นไก่งวงนะคะ ดูมือเรานะ ตัวใหญ่มาก ดูปีก ปีกไก่นะเนี่ยดูดิ นี่ไก่งวงนะคะ ถูกนะเนี่ย2เหรียญเอง ปีกเบ้อเร่อเลย ถ้าไก่เนี่ย พวกเนื้อไก่นะคะ ถ้าเราดูอะถูกเลยนะ ก็ประมาณ 99 เซนต์นะคะ ต่อพาวก็คือครึ่งกิโลเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่า ราคาโดยปกติเนาะที่เจอก็ประมาณเหรียญ 99 เซนต์อะไรเงี้ย ต่อพาว อันนี้เขาอยู่ที่โอ้โฮดูสิเพื่อนๆ ราคาต่อพาวนะคะ อยู่ที่ 9.49 เหรียญนะ Oh my god พาวหนึ่งเกือบ10เหรียญ จริงหรือเล่นเนี่ย ตัวนี้ 7.99 นะคะ แค่ 4 ชิ้นเอง Chicken Thigh ก็คือตัวไม่ใช่สะโพก อันเรียกไม่ถูก ภาษาไทยจำไม่ได้ แต่เขาเรียกว่า Chicken Thigh นะคะ สะโพกแหละ 11 เหรียญนะ แพงมากเลย แต่ว่าเขาเป็นออร์แกนิกนะคะ organic chicken เนาะ พรีเมียมอะ <chuckles> ราคาก็จะพรีเมียมพรีเมียม นี่เห็นไหม ถ้าซื้อเป็นตัวนะคะ จะถูกกว่านะ เราไปหั่นเองนะ อย่างเรามี skill ก็ทำได้นะคะ 2.99 เอง เนี่ย แต่ถ้าอะไรที่เขาแบบลอกหนังมาให้แล้วนะ เนี่ย ถ้าอเมริกามันจะมีความแปลกนิดนึงนะเพื่อนๆ ก็คืออย่างเช่นอะให้ดูนะคะ อันนี้ Chicken Thigh ใช่ไหม เหมือนกันนะคะ อยู่ แต่ยังมีหนังอยู่นะ ไม่ได้ลอกหนังให้ ราคา 4.29 ใช่ไหมคะ แต่ถ้า ลอกหนังให้แล้ว ถ้าลอกหนังให้แล้วจะอยู่ที่ 7.99 แค่ลอกหนังเองอะ ราคาต่างกัน เยอะมากนะคะ เวลาอันก็ซื้ออันก็จะซื้อแบบมีหนังไปด้วย เพราะว่าเราก็เอาหนังเนี่ยไปทำแบบพวกข้าวมันไก่อะไรอย่างงี้ได้นะ หรือจะไปทอดเป็นหนังไก่ทอดก็ยังได้นะคะ ดูดิแพงมากเลยอะ 8.99 เหรียญ Organic Egg ก็ราคาแบบปกตินะคะ แอนก็ซื้อประมาณนี้แหละ 5.99 หรือว่า 4.99 ก็ถือว่าราคาดีนะ นี่ก็เป็นพวกโยเกิร์ต แล้วก็นมอันเนี้ย แอนก็จะบอกได้แต่ของที่แอนซื้อประจำนะคะ ถ้ายี่ห้อนี้ ก็คือ Horizon เนี่ย 5.79 ราคา พอๆกับที่เราซื้อ ที่อื่น พวกเหมือนราคาพวกนมพวกไข่พวกอะไรเงี้ยอาจจะแบบ ไม่ได้ต่างจากที่อื่นมากๆนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยแอนจะเห็นความแตกต่างเลยนะว่า ราคาต่างกันเยอะมากเลย ค่ะทุกคนก็แวะเติมน้ำมันก่อนนะ แล้วก็เมื่อกี้นะคะที่แอนพาไป ดูซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ก็อย่าเพิ่งตัดสินนะคะว่าค่าครองชีพที่นี่มันสูงนะ แต่ว่าเผอิญว่าย่านที่แอนพาไปอ่ะไอซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนั้นนะมันเป็นย่านของพวกสนามกอล์ฟนะคะ แล้วก็มีพวกโรงแรมรีสอร์ทแบบ 5 ดาวอะไรอย่างนี้อยู่เยอะนะคะ ดังนั้นน่ะมันก็จะทำเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่เขาชอบแบบพวกของออร์แกนิกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ราคามันก็จะประมาณนี้ราคาสูงประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราเป็น local อยู่อาศัยก็ ขับออกไปอีกหน่อยนึงอะไม่ไกลมากนะคะก็จะมี option นะคะให้เลือกซูเปอร์มาร์เก็ตที่มันราคาไม่แรงเนาะก็มีนะคะก็อย่าเพิ่งไปตัดสินว่าของแพงจังเลยไม่ควรย้ายมาอะไรอย่างนี้นะคะก็จริงๆแล้วแอนก็ไม่ได้ช้อปปิ้งที่นี่นะคะนิ้งก็พาไปดูเฉยๆเนาะ